สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษา วันนี้คุณครูให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด พร้อมหรือยังคะอ่ะพร้อมแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่สองชุมชนของเรานะคะอ่ะนักเรียนเปิดหนังสือพร้อมกันนะคะ ให้นักเรียนดูรูปถ่ายและตอบคำถามนะคะ นักเรียนดูรูปเลยนะคะ เขาบอกว่าชุมชนในรูปถ่ายนี้เป็นชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณใด นักเรียนว่าอยู่บริเวณใดคะอ่าชุมชนบริเวณชายฝั่งทะเล ผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนน่าจะประกอบอาชีพอะไรบ้างนะคะ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนี้น่าจะประกอบอาชีพประมงน้ำเค็ม เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ อาชีพเพาะปลูกและอาชีพด้านการท่องเที่ยว ตอนนี้นักเรียนดูหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะคะ ลักษณะทางกายภาพกับการดำเนินชีวิตนะคะ ลักษณะทางกายภาพเป็นปัจจัยพื้นฐานในการกำหนดลักษณะการดำเนินชีวิตของผู้คนแต่ละชุมชน ลักษณะทางกายภาพจะมีความสัมพันธ์กับการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนดังนี้นะคะ อันแรกก็คือข้อที่หนึ่งภูมิประเทศ ภูมิประเทศหมายถึงอะไร ภูมิประเทศหมายถึงสภาพทั่วไปของพื้นผิวโลก เช่น ที่ราบสูง ที่ราบลุ่มแม่น้ำ ภูเขา ที่ราบชายฝั่งทะเล เกาะและหมู่เกาะ ผู้คนที่ตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ต่างๆ จะปรับตัวให้สอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศ จนกลายเป็นวิถีการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน เช่น เช่น อันแรกก็คือ บริเวณชุมชนพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ เขาบอกว่าผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำนี้นะคะ จะอาศัยตามริมแม่น้ำหรือพื้นที่ราบ อาชีพนะคะ อาชีพก็คือนิยมประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาหารก็บริโภคอาหารที่หาในพื้นที่ง่ายๆนะคะ เช่นจับสัตว์น้ำต่างๆ ประเพณีนะคะ มีประเพณีในการดำเนินชีวิต เช่นการทำขวัญข้าว การลอยกระทง อันนี้ก็คือพื้นที่ชุมชนนะคะ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ ตอนนี้นักเรียนมาดูชุมชนบริเวณชายฝั่งทะเลและหมู่เกาะนะคะ เขาก็จะอาศัยอยู่ตามบริเวณพื้นที่ราบใกล้ชายฝั่งทะเล อาชีพก็คือประกอบอาชีพประมงน้ำเค็มนะคะ อาหารนะคะ ก็จะหาบริโภคตามพื้นที่ เช่น จับสัตว์ทะเลต่างๆเนี่ยมาทำอาหาร ประเพณีนะคะ ก็ใช้ชีวิตแบบ นะคะการบูชาแม่ย่านางเรือเพราะว่าส่วนมาก ก็จะใช้เรือเนี่ยออกไปจับสัตว์น้ำต่างๆก็จะมีการบูชาแม่ย่านางเรือนะคะอันนี้เป็นต้นต่อมา หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะภูมิอากาศ ภูมิอากาศนี่หมายถึงลักษณะ อากาศที่เกิดขึ้นเป็นประจำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง และเกิดติดต่อกันมาเป็นเวลานานผู้ที่ตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ต่างๆจะปรับตัวให้สอดคล้องกับลักษณะภูมิอากาศเช่น อันแรกก็คือชุมชนบริเวณที่มีฝนตกชุกนะคะก็จะอาศัย นะคะที่มีหลังคาลาดชันเพื่อระบายน้ำฝนและยกใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมนั่นเองอาชีพก็คืออาชีพเกษตรกรรมเพาะปลูกเช่นปลูกยางพารา นะคะ เงาะกาแฟ การแต่งกายนะคะก็จะแต่งกายมิดชิดนะคะเพื่อป้องกันความเย็นและละอองฝนตอนนี้มาดูชุมชนบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็นนะคะเขาบอกว่าจะอาศัย นะคะที่มีหน้าต่างน้อยคือสร้างบ้านเนี่ยมีหน้าต่างน้อยนะคะเพื่ออะไรเพื่อป้องกันอากาศที่หนาวเย็นนั่นเองอาชีพนะคะมาดูอาชีพนะคะก็จะนิยมปลูกพวกกระหล่ำปลีพับสตรอเบอรี่นะคะเพราะพืชชนิดนี้จะชอบอากาศที่มีความเย็นและมีความชื้นสูงนั่นเองการแต่งกายนะคะก็จะใส่เสื้อผ้าที่หนาเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้รับความอบอุ่นนะคะ อันนี้คือภูมิอากาศตอนนี้นักเรียนมาดู ทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงอะไรหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิต ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญได้แก่ ดิน น้ำ ป่าไม้สัตว์ป่าและแร่ซึ่งในแต่ละชุมชนจะมีทรัพยากรที่แตกต่างกันไปนะคะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน มาดูซิว่ามีอะไรบ้างอันแรกคือชุมชนบริเวณป่าไม้นะคะก็จะมีการสร้างที่อยู่อาศัยด้วยไม้ที่หาได้ง่ายๆในพื้นที่นั่นเองนะคะอาชีพก็จะประกอบอาชีพก็คือเก็บของป่าเอาออกมาขายนะคะอาหารก็จะนิยมบริโภคพืชผักที่หาได้ง่ายๆจากในป่า ประเพณีนะคะเช่นการบวชป่าเพื่อให้มีต้นไม้เนี่ยนะคะ คนจะไม่ได้ตัดต้นไม้นั่นเองนะคะ ตอนนี้มาดูชุมชนบริเวณใกล้กับแหล่งน้ำนะคะ ก็จะอาศัยอยู่ริมน้ำนะคะ อาจสร้างบ้านแบบแบบแพนะคะ เวลาน้ำขึ้นแพก็จะขึ้นตามน้ำ เวลาน้ำลงแพก็ลงตามน้ำนั่นเอง อาชีพของคนที่อาศัยอยู่ที่แหล่งน้ำนี่ก็จะทำการประมง การเลี้ยงสัตว์น้ำ การเกษตรกรรมเป็นต้นนะคะ อาหารก็จะหาอาหารบริโภคตามแหล่งน้ำธรรมชาตินั่นเอง ประเพณีก็คือการแข่งเรือยาวนะคะ โดยที่จะใช้นะคะวิถีการดำเนินชีวิต นะคะ อันนี้เป็นต้น ทีนี้ นักเรียนมาดูหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะคะ การใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาตินะคะ อันแรกการใช้ ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมในการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะคะเขาบอกว่า มนุษย์ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมธรรมชาติเพื่อตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานนะคะ ในการดำรงชีวิต การคมนาคม การประกอบอาชีพ ตอนนี้เรามาดูนะคะ มีอะไรบ้าง อันแรกคือการคมนาคมนะคะ มนุษย์นำสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาตินี้มาใช้ประโยชน์ในการคมนาคม เช่น การนำต้นไม้ต่อเป็นเรือ นำไม้ไผ่นะคะ มาทำเป็นแพนะคะ การใช้แรงงานสัตว์นะคะ เพื่อเป็นพาหนะ ในการขนส่งหรือในการเดินทางนะคะ ต่อมาอาหารนะคะ มนุษย์เนี่ยหาอาหารจากสิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เช่นอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็จะจับสัตว์น้ำนะคะมาทำเป็นอาหาร อยู่ในพื้นที่ป่าไม้จะจับสัตว์ป่าหรือเก็บพืชผักเนี่ยมาทำเป็นอาหาร ที่อยู่อาศัยนะคะ มนุษย์จะนำวัตถุที่หาได้ง่ายเนี่ย จากสิ่งแวดล้อมนะคะ มา มาสร้างเป็นบ้านนะคะ อันนี้เป็นต้น ต่อมาเครื่องนุ่งห่มนะคะ มนุษย์ก็นำเส้นใยจากพืชนะคะ ที่ตามธรรมชาติเช่น ปานปอฝ้ายนะคะ รวมถึงเส้นใยจากตัวไหมเนี่ยมาทอเป็นผ้าแล้วก็ตัดเย็บเป็นเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคนะคะ มนุษย์รู้จักนำพืชสัตว์นะคะ หรือแร่มาปรุงเป็นยาเรียกว่ายาสมุนไพรนะคะ เพื่อใช้ในการรักษาโรคและบำรุงร่างกาย เช่น ฟ้าทะลายโจร บระเพ็ด นะคะ ใช้รักษาอาการไข้ ว่านหางจระเข้ ขมิ้น ใช้รักษาผดผื่นคันที่ผิวหนังนะคะ อันนี้เป็นต้น หรือนะคะ กระชาย ขิงข่า อันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้นักเรียนมาดูหน้าหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบสี่การประกอบอาชีพนะคะเขาบอกว่าการเลือกประกอบอาชีพของผู้คนในอดีตเนี้ยจะพิจารณาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในบริเวณที่ อยู่อาศัยว่าสิ่งใดเอื้ออำนวยต่อการประกอบอาชีพนะคะมาดูชุมชนแรกคือชุมชนบริเวณที่ราบลุ่มนะคะก็มีทรัพยากรดินและน้ำที่อุดมสมบูรณ์เอื้อต่อการทำอะไรต่อการเพาะปลูกค่ะนะคะผู้คนส่วนใหญ่นี้จะเลือกประกอบอาชีพนั่นก็คือปลูกข้าวปลูกผักปลูกผลไม้หรือว่าเลี้ยงสัตว์นะคะต่อมาชุมชนบริเวณชายฝั่งทะเลบ้างนะคะเขาบอกว่าเป็นแหล่งสัตว์น้ำนะคะต่างๆผู้คนส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพทำประมง เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทำนาเกลือนะคะถ้าชุมชนไหนเนี่ยที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสามารถที่จะประกอบอาชีพด้านการท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะคะต่อมาบริเวณชุมชนเมืองนะคะเขาบอกว่า เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะชุมชนเมืองนี้นะคะมีทรัพยากรธรรมชาติจำกัดผู้คนในชุมชนเมืองมักจะประกอบอาชีพหลากหลาย เช่นอาชีพอะไรบ้างค้าขายรับจ้างบริการรับราชการเป็นพนักงานบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะอันนี้คือผู้ที่อยู่ในชุมชนเมืองเนี่ยก็จะ สร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นมานะคะเยอะแยะมากมายนะคะต่อมาชุมชนบริเวณป่าไม้นะคะมีต้นไม้มากผู้คนก็จะประกอบอาชีพที่ต้องพึ่งพา อาศัยป่าไม้เช่นทำสวนผลไม้เพาะปลูกพืชผักเก็บของป่าทำเครื่องเรือนป่าไม้ อ่ะชั่วโมงนี้นะคะคุณครูขอ จบเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนสิ่งแวดล้อมของชุมชนในอดีตและปัจจุบัน นะคะ อ่ะสวัสดีนะคะนักเรียน